ทวนเด้งสองเซงยังแต่ไอแต่เช้าไอโรคิโตเช้าสู้เจ้าสู้เร่ง
เจ้าว่าเป็นช่างไทยอยากกินเงี้ยน้อยไหม เอาตัวมามองมาส่งมาเก่งอย่าสิกุยเจ้าไปลงลงลงทางเดือนไปนานา กาเฟ อย่าลืมตัวกากาเชียโดนไว้คนในแต่งมาโดนแต่งก็ยังจะอยู่เลย ยาทางยาทางยาทางยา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 
ขอบคุณครับ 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 ทวนเด้งสองเซงยังแต่ไอแต่เช้า ไอโรคิโตเช้าสู้เจ้าสู้เร่ง
เจ้าว่าเป็นช่างไทยอยากกินเงี้ยน้อย
พื้นแผ่นดินไทยของพวกเราเนี่ย พ่อแม่พี่น้องที่สนับสนุนส่วนมากเป็นคนไทย ก็เลยอยากจะบอกจินว่า เราจะทำงาน หาเงินให้ตัวเองยังไม่พอจ่ายภาษีก็อีกส่วนหนึ่งแต่เราจะแบ่ง เงินเพื่อ เป็นสาธารณประโยชน์ด้วยหลังจากที่เราได้เริ่มทำงาน
오늘 또 공개를 해드리고 싶은 게 있는데 태국에 정직하게 일을 하게 되고 정말 이렇게 합법적으로 뭐 세금도 내고 여기 우리 수익 버는 것도 수익 버는 거지만 그 남은 부분을 기부라든지 좀 봉사 활동 같은 것도 하고 사회한테 좀 도움이 되는 활동 좀 많이 하고 싶어서 우리가 버는 돈으로 남들에게 돌려주는 그런 시스템을 만들고 싶다고.
แล้วอยากจะถามจินว่า อาชีพแรก
คือพอถามเองคืออยากถามคือพอถามเองคือใส่เขา
เอาบอกภาษาอังกฤษบอกภาษาเกาหลีว่าเป็นเอามึงต้องถามที่แบบจังหวัดสีเขียวของเจ้ามาแกไม่ใช่ตัวว่าสังเจ้าอ่ะ เขาลุงเขาจะชื่อสองสองเอานั่นบอก นั่งเบิดมือบ่ได้รู้เรื่องอย่างเลย <laughs> อยากจะทำอะไรเป็นสิ่งแรกในประเทศไทยเนี่ยอยากจะทำอะไรเป็นสิ่งแรก
해봤던 거 말고 태국에서 가장 처음으로 해보고 싶은 직업, 활동.
อู้บ่มวน
크게 생각은 안 해봤는데 해보고 싶은 거 그 약간 예능, 웃긴 예능 이런 거 해보고 싶어요. 약간 웃긴 예능 같은 거, 막 귀신 막 체험하는 거, 막 그런 거나 막 웃긴 거, 그냥 웃긴 거 하고 싶어요.
โอ้จินบอกว่าความจริงไม่เคยคิดมาก่อนเลยแต่พอได้ยินคำถามนี้แล้วสิ่งแรกที่นึกถึงขึ้นมาในหัวเลยก็คือแบบพวกรายการทีวีโชว์แล้วก็อยากจะไปออกรายการแบบแนวสมมุติว่าไปเข้าบ้านผีสิง อยู่ๆก็เข้าบ้านผีสิงเพราะเห็นว่าแบบที่ไทยดังเรื่องผี อยากจะไปลองแบบมีประสบการณ์เข้าบ้านผีสิงเห็นว่าแบบที่ไทยมีรายการทีวีเกี่ยวกับผีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มึงกลัวผีมากเลยนะกูเห็นวันนั้นน่ะ
ครับ
귀신 너무 무서워하잖아요. กลัวผีมากผีสิง너무 무서워하잖아요.
무서워하는데 좀 즐겨요. 아, 즐겨요.
เขากลัวผีแต่เขารู้สึกกับตัวเองในฐานะคนที่กลัวผีเขาสนุกกับตัวเอง
มื้อนี้ม่วนมื้อนี้ม่วน
มื้อนี่มวน
มื้อนี้ม่วน